BP CHANNEL วันนี้ครับ ขอพูดถึงฟุตซอลไทยลีกกันบ้างนะครับกำลังจะเปิดสนามแล้ว ปีนี้ชื่ออย่างเป็นทางการของฟุตซอลไทยลีกเนี่ยเขาชื่อ MEA ฟุตซอลไทยลีกนะครับหลังจากที่ได้การไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เนี่ยเข้ามาสนับสนุนอย่างเป็นทางการ ต้องเท้าความก่อนนะว่า การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเข้ามาสนับสนุนกีฬาอย่างจริงจังนะฮะเรื่องทั้งเรื่องโครงการหนึ่งสมาคมกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจอะไรด้วยนะครับและมากมายเลย หนุนทั้งสมาคมกีฬาคนพิการนะหนุนทั้งสมาคมกีฬาและล่าสุดมาสนับสนุนฟุตซอลลีกหลายคนก็งงนะครับเพราะว่ามาตั้งแต่ตอนช่วงครึ่ง ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับที่มาสนับสนุนฟุตซอลเนี่ยเพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเขามีโครงการลานกีฬาทั่วกทมเลยครับลานกีฬาเนี่ยก็ทุกคนรู้ละลานกีฬาคงไม่ใช่สนามบอลใหญ่ส่วนใหญ่เป็นสนามฟุตซอลนะครับเพราะนั้นก็เลยมีความเกี่ยวข้องนะครับแล้วมีความผูกพันกับกีฬาฟุตซอลอยู่ระดับหนึ่งก็เลยเข้ามาช่วยหนุนลีกสูงสุดของฟุตซอลเนี่ยอย่างจริงจังเลยปีนี้เต็มที่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าดูอย่างยิ่งนะครับเพราะได้ เขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจเข้ามาหนุนเต็มๆอย่างนี้ปีนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของมีสปอนเซอร์เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วประธานจัดนะครับก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงซึ่งมีประสบการณ์ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยมาหลายทัวร์นาเมนต์หลายรายการแล้วอย่างคุณวรงค์ทิวทัศน์เนี่ยเข้ามาเป็นประธานทำงานอย่างเต็มที่เลยนะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดยกระดับให้ฟุตซอลไทยลีกเนี่ย ก้าวไปสู่ อนาคตที่สดใสนะครับ อีกเรื่องที่สำคัญคือเรื่องของการถ่ายทอดสดครับที่ผ่านมาเนี่ยฟุตซอลไทยลีกลำบากกันนะ ถ่ายทอดสดเองบ้างนะครับต้องไปพึ่งทีวี ของรัฐนะครับอย่างทีสปอร์ต 7บ้างนะครับ ยังหาน้ำหาเนื้อไม่เจอมาปีนี้ครับข่าวดีก็คือได้ True Vision Now นะครับเข้าเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็จ่ายเงินสนับสนุนคือมีมูลค่าขึ้นมาแล้วอะตอนนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณว่า True เนี่ยเขาเอากลับมาเอาจริงเอาจังกับบอลไทยนะคือผมหวังว่านี่จะเป็นเชื้อเริ่มต้นนะในการที่เขาจะไปประมูลนะครับ เพื่อจะเป็น ผู้ถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกต่อไปนะครับตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวนะครับเห็นบอกว่าจะมีการเปิดช่อง สำหรับฟุตซอลโดยเฉพาะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีละของวงการฟุตซอลไทยลีกเราก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรได้เพราะวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ จะเริ่มเปิดสนามคู่แรกกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาไล่เรียงให้ดูว่ามีโปรแกรมน่าสนใจยังไงบ้างวันเสาร์ที่10 พฤษภาคมนะครับ เวลาบ่าย 3:30 เนี่ยมีธรรมศาสตร์เจอการท่าเรือนะครับซึ่ง การท่าเรือนี้เป็นรองแชมป์เมื่อปีแล้วแหมโดนหักแต้มหน่อยนะน่าเสียดายนะครับ YFA ศรีราชาครับก็ยังอยู่ในลีกสูงสุดนะเตะ6 โมงเย็นกับ Black Pearl นะครับนักรบ โจรสลัดนะครับเวลา6 โมงเย็นเหมือนกันนะครับนนทบุรีนะครับปีที่แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมนะฮะเจอกับแชมป์11 สมัยครับบูเวฟชลบุรีซึ่งเป็นยักษ์หลับมา 3-4 ปีแล้วนะครับก็ปีนี้ตั้งเป้าจะมาทวงแชมป์ นะครับคืนได้อีกซึ่งจะทำได้หรือไม่ต้องคอยติดตามชมนะครับส่วนเวลาคู่สุดท้าย 2 ทุ่มครึ่งนี่เกษมบัณฑิตครับทีมที่หนุนกีฬาฟุตซอลเนี่ยอย่างจริงจังทั้งชายและหญิงนะจะเปิดบ้านเจอกับน้องใหม่นะครับนอร์ทกรุงเทพนะครับซึ่งเป็น มหาวิทยาลัยที่หนุนกีฬา อย่างมากมายเช่นเดียวกันนะครับมาเกมในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 3 คู่ครับคู่แรกนะครับเตะเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ Bangkok BTS เนี่ยเจอกับทีมน้องใหม่อย่างศรีนครินทรวิโรฒนะครับมาคู่โมงเย็นครับนี่ลงใต้ไปกุ้งสายฟ้า สุราษฎร์ธานีนะครับนี่เตะเมื่อไหร่กับแฟนแน่นสนามนะ จะเปิดบ้านรับการเยือนของแชมป์2 สมัยนะครับห้องเย็นท่าข้ามมหาอำนาจฟุตซอลเมืองไทยทีมล่าสุดคู่นี้น่าดูจริงๆถือเป็นคู่เอกประจำสัปดาห์ก็เป็นได้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะ 2 ทุ่มครึ่งนะราชนาวีนะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของราชภัฏเพชรบุรีครับทั้งหมดนี้คือความมันของฟุตซอลไทยลีกหรือว่า MEA ฟุตซอลไทยลีกในวีคที่ 1 ติดตามชมกันได้ครับทุกคู่มีการถ่ายทอดสดทาง True Vision Now และ True Sport 2 ไล่เรียงไปดูโปรแกรมได้ครับผม